ต่อไปท่านสมชาติ เตชะถาวรเจริญเชิญครับ
ขอบคุณครับท่านประธาน เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมว่าที่ร้อยตรีสมชาติเตชะถาวรเจริญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดภูเก็ตพรรคประชาชน ท่านประธานครับปัจจุบันเรามีกฎหมายที่เกี่ยวกับการควบคุมอาคารหรือเกี่ยวกับการก่อสร้างอาคารอยู่หลายฉบับครับ เช่นหนึ่งพระราชบัญญัติควบคุมอาคารรวมถึงกฎกระทรวงที่ออกภายใต้พระราชบัญญัติฉบับนี้ ที่กล่าวถึงความปลอดภัยของตัวอาคารในด้านต่างๆรวมไปถึงด้านแผ่นดินไหว สอง พระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน รวมถึงกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กล่าวถึงความปลอดภัยของคนงานในบริเวณเขตก่อสร้าง ผมมีความเห็นว่าเรายังมีกฎหมาย ที่เกี่ยวกับการก่อสร้าง ยังไม่ครอบคลุมยังไม่ครบถ้วนเรายังขาดกฎหมายอีกหนึ่งฉบับครับท่านประธานขอสไลด์แผ่นที่หนึ่งด้วยครับ ปัจจุบันนี้นะครับท่านประธานพื้นที่ที่มีบริเวณการก่อสร้างหรือรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง ก็จะมีเครื่องจักรมีการขุดหลุมมีวัสดุก่อสร้าง มีอุปกรณ์การก่อสร้างมีสารเคมีและมีฝุ่นละออง ซึ่งทำให้เกิดอันตรายต่อประชาชนทั่วไปซึ่งใช้ทางสัญจรไปมาไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สาธารณะหรือทางสาธารณะ ตามภาพที่ปรากฏตรงหน้าท่านประธานนั่นเองครับภาพมุมซ้ายบนและขวาบน เป็นการก่อสร้างพื้นที่แห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต ไม่มีการทำรั้วกั้นระหว่างทางเท้าและไซต์การก่อสร้างแม้แต่นิดเดียว มีโอกาสสูงมากครับที่ประชาชนจะเดินตกลงไปในหลุมดังกล่าว ส่วนภาพล่างนะครับท่านประธานเป็นการทำหลุมสายไฟลงดินมีตัวกั้นพลาสติกหรือ barrier ไม่เพียงพอครับท่านประธานรถยนต์ตกลงไปได้เช่นเดียวกัน ขอสไลด์แผ่นที่สองครับ ภาพด้านซ้ายครับเป็นการปรับปรุงโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตปรากฏว่าอะไรครับ ยึดทางเท้าเป็น ไซต์ก่อสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วยังเห็นอีกว่ามีรถยนต์จอดอยู่ข้างไซต์ก่อสร้างสุดท้ายประชาชนและนักท่องเที่ยวต้องเดินออกมาบริเวณถนนด้านนอก พร้อมที่จะถูกรถเฉี่ยวชนทางด้านหลังได้ตลอดเวลา ส่วนภาพทางด้านขวาครับเป็นการก่อสร้างทางยกระดับพระรามสอง ปรากฏว่าเว้นทางเว้นทางลอดไว้เพียงหนึ่งเมตรให้ประชาชนต้องเดินลอด เราเห็นภาพเหล่านี้นะครับจนชินตาคุ้นชินจนกลายเป็นเรื่องปกติไปเสียแล้วสำหรับประเทศไทยท่านประธาน แต่ผมกลับมองว่าชีวิตประชาชนที่เดินถนนในประเทศนี้ไม่มีค่าเลยครับ ไม่รับการดูแลเอาใจใส่จากรัฐบาล ผมรับไม่ได้ครับ และนี่เป็นเรื่องผมย้ำนะครับนี่เป็นเรื่องที่ไม่ปกติของประเทศไทยครับท่านประธาน ขอสไลด์แผ่นที่สามครับ ภาพเหล่านี้ต่างหากครับท่านประธานคือสิ่งที่ควรจะเป็นครับ หากเราได้มีโอกาสได้เดินทางไปยังประเทศที่เจริญแล้วไม่ว่าจะเป็นยุโรปสหรัฐอเมริกาหรือญี่ปุ่น เราจะเห็นภาพแบบนี้ครับท่านประธาน การก่อสร้างอาคาร จะมีการกันการกันทางเท้าและหลังคากันของตกไว้อย่างแข็งแรง ภาพทางด้านขวามีรั้วกั้นอย่างแข็งแรงแยกประชาชนออกจากบริเวณไซต์ก่อสร้างอย่างชัดเจน ผมมองว่าการที่บ้านเรานะครับประเทศไทยเรามีตึกรามบ้านช่องใหญ่โตสวยสดงดงามสถาปัตยกรรมมีเทคโนโลยีสุดล้ำต่างๆแต่กลับไม่ได้สะท้อนถึงความเจริญของประเทศเลยแม้แต่นิดเดียว ประเทศที่เจริญแล้วหมายถึงอะไรครับท่านประธาน หมายถึงประเทศที่มีความมั่งคั่งเชิงเศรษฐกิจมีอุตสาหกรรมการผลิตภาคบริการ รวมถึงการที่มีระบบสาธารณูปโภค และระดับคุณภาพชีวิตในเกณฑ์ที่ดี เรื่องความปลอดภัยของประชาชนที่ผมพูดถึงในวันนี้เป็นหนึ่งในตัวชี้วัดของระดับคุณภาพชีวิตครับ นักการเมือง อย่างพวกเราหรือข้าราชการที่เคยไปดูงานในประเทศที่เจริญแล้วถ้าได้สังเกตก็เห็นภาพเหล่านี้จนชินตาเช่นกันครับ และที่ประเทศเขามีอย่างนี้ได้ก็เพราะว่านักการเมืองในประเทศเหล่านั้น เขามีกฎหมายไว้ดูแลประชาชนของเขา เพราะเขามีนักการเมืองที่เห็นว่าชีวิตของประชาชนทุกชีวิตมีค่า เขาจึงได้ไปออกกฎหมายเพื่อดูแลชีวิตประชาชนของเขา ผมยังมีความเชื่อมั่นครับว่าประเทศไทยเราสามารถที่จะเป็นอย่างนั้นได้เช่นเดียวกันหากนักการเมืองอย่างพวกเราผลักดันกฎหมายที่ยังขาดอยู่ให้เกิดขึ้นให้สำเร็จจงได้ ก็คือกฎหมายกำหนดมาตรการเพื่อป้องกันอันตรายและสร้างความปลอดภัยให้แก่ประชาชนรวมถึงเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนผู้สัญจรไปมาในพื้นที่สาธารณะและทางสาธารณะในระหว่างที่มีการก่อสร้างหรือในระหว่างที่มีการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง ผมจึงขอสนับสนุน ญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ได้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาศึกษาการยกระดับมาตรฐานการก่อสร้างมาตรฐานความปลอดภัยการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบและการพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมรับเหมาก่อสร้างอย่างเป็นระบบขอบคุณครับท่านประธาน